สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube แม่มดหน่องทีวีนี่ด้วยนะคะ เพื่อคุณที่จะไม่พลาดโอกาสในเรื่องของตัวเลขนะคะ ในเรื่องของ สื่อนำโชคต่างๆนะสำหรับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 1 เลข 6 เลข 2 เลข 3 และเลข 8 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 162 163 168 623 628 238 231 381 386 และ 812 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 16 12 13 18 62 63 68 23 28 และ 38 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหมั่นทำบุญกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะรถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับ มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงทำบุญลงศพผ้าห่อศพเลขสลิป4ตัวท้ายนะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 31682 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือขอกับเจ้าที่ก็ได้นะถ้าได้โชคก็ทำบุญให้ท่านด้วยและนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้รถที่เป็นชื่อคุณรถที่เป็น รถรับจ้างรถประจำทางนะคะ หรือรถส่วนตัวนะคะคือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้สรุปก็คือรถที่คุณนั่งในวันนี้แหละคันแรกนะคือสื่อนำโชคเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะร่วมทำบุญกับมูลนิธิเกี่ยวกับ คนพิการนะคะเกี่ยวกับ คนแก่นะคะบ้านพักคนชรานะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 97215 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวช่วงนี้ไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ และนอกจากนี้หากคนวันอังคารมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลร่วมทำบุญกับมูลนิธิคนพิการแขนขาหรือพิการดวงตาเลขสลิปเสือตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 20851 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อหากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้คุณมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วยนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิเด็กนะคะบ้านเด็กธรรมรักษ์เลขเด็ดเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 91438 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อนำโชคจะมาจากผู้หญิงผมยาวเลขจากผู้หญิงผมยาวถ้าได้มาลองเสี่ยงดูนะคะและนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงหรือท่านใดที่บูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณจากแม่มดหน่องไปนะคะจะมีเลขล็อตนะคะเลขล็อตของเหรียญคือสื่อนำโชคให้กับคุณนะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะทำบุญกับวัดทำบุญผ้าห่อศพทำบุญโลงศพทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นสำรองคนวันพุธกลางคืน 21308 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายบัตร4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันพฤหัส เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูบ้านร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณทำงานหรือคุณค้าขายอยู่หรือบ้านที่อยู่อาศัยให้สะอาดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะโชคลาภจะได้เข้าบ้านนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส17459ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับหมาแมวนะมูลนิธิสัตว์นะ น้องหมาน้องแมวบ้านสัตว์พิการนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์82107ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินสุรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆที่มีการโอนไปในวันที่เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ นะคะและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้ก็เป็นสื่อนำโชคให้คุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์10596นะคะอย่าลืมนะคะเวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9นะคะสำหรับวันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันไปตลอดทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ